พบกับพวกเราสองคนนะคะในช่วง Trending Now
น่าโอ้โห
โกะค่ะ
การค่ะแน่พี่โกะกลับมาเจอกันอีกแล้ว
อื ม ใช่ไปเที่ยวไหนมาหยุดวันหยุด
อ่า ต้องบอกว่าต้องยืมคำของคุณนพรุตกล่ำทองมานะคะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรักการรักงาน
<laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนค่ะก็
ทำงานเออ
ทำงานถูกต้องนะคะ24ชั่วโมงค่ะจะเจอได้นะคะ24ชั่วโมง
ที่เพจ NBT Connext ค่ะ <laughs> ขายของแล้วนะ
ถูก ถูกต้อง ใช่ก็แน่นอนนะคะเป็นคนรักการรักงานเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะทักมาก็อาจจะเจอแอดมินแบบเอ้ยสวัสดีค่ะอย่างงี้
อืม ใช่ เออเนาะอยากให้มาคุยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะรายการด้วยนะ
เออตอนนี้ก็ ถูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
เม้นต์มาพูดคุยกันได้นะคะเรา
ใช่แล้ว
พร้อมตอบเลย
โอ้วันนี้เรามาเจอกันวันหยุดอีกแล้วทำไมเราเจอกันทุกวันหยุดล่ะพี่โก
<laughs> เพราะว่าเราไม่หยุดค่ะจันทร์ถึงศุกร์
เออใช่แล้ว
ตลอดเลยแม้จะเป็นวันหยุดนะคะแต่เลิกก็ไม่หยุดอืม
ถูกต้องแต่เสาร์อาทิตย์ต้องให้เราได้พักบ้าง <laughs> ต้องให้เราได้พักไปทำงานอย่างอื่นบ้างอะ
<laughs> อ่ะ มาดูคลิปแรกเลยค่ะก็เป็นคลิปตำรวจถีบรถไอติม
อืม ถีบคือหมายถึงถีบยังไงคะ
ปก ติน่าจะสิ
ถีบแบบถีบให้ล้มอย่างเงี้ยเหรอ
ถีบรถตำรวจ
เอออันนี้ไม่เก็ตอะไปดูคลิปมาพี่โกะ
เอ๊ะมันยังไงอะ ไปดูเลยค่ะว่าการถีบครั้งนี้ของคุณตำรวจเนี่ยจะสร้างความประทับใจยังไงได้บ้างเออ
เออไปดูกันค่ะ อ๋อ ตอนแรกเราก็คิดว่าเออถีบให้ล้มอะไรแบบนี้อ๋ออันนี้คือ
ช่วย
อืม
ช่วยรถไอติม
ปกติเวลาแบบ เหมือนประมาณว่ามอไซค์เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันหมดหรืออะไรแบบนี้ก็ใช้วิธีถีบแบบนี้เหมือนกัน
อืม อย่างนี้ก็ถีบ น่ารักเนาะเห็นแล้วชื่นใจเลยเป็นก็ขอบคุณทีมจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
อืม อ๋อ
ใช่นี่
ไม่
นี่
ถีบไม่พอค่ะ
ถีบเสร็จแล้วยังไงต่อ <laughs> เติมน้ำมันให้ด้วย
คือ อ๋อรถน้ำมันหมด
โอ้โอ้
คือใจอะ
บริการสุดเลยนะ
เป็นคนบาปพอคิดว่าถีบรถเสร็จไม่ใช่โดนไม่ได้โดนจับถีบรถเสร็จคือกินไอติมต่อ
<laughs> โดนจับเลยไหม อ๋อ ไอเรื่องกินนี่คนโอ้โห
ไม่ใช่ อืมแน่นอนอันดับหนึ่งค่ะณัฐอรน่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะ
เออ
น่ารักเนาะเขาก็บอกว่าแบบ
เขาเรียกว่าเป็นความประทับใจอะ
บอกว่าเนี่ยด้วยใจเลยถีบเพื่อประชาชน
อืม เออ
ตำรวจพึ่งได้จริงๆนะ
ใช่ เพราะปกติเวลาที่เราเห็นเหมือนประมาณว่าถ้ารถคันไหนที่น้ำมันหมดถ้าเป็นพวกมอไซค์อะไรแบบนี้เนาะเออเขาก็จะมีการแบบถีบถีบก็คือการเข็นนั่นแหละช่วยเข็นเออ
เออ อืม ที่ เข็นรุนไปข้างหน้า <laughs> นี่
ใช่รุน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 ขอโทษนะคะ
ภาษาใต้
<laughs> เป็นคนภาคใด
รุนไป
เมื่อกี้อยากจะพูดรุนเหมือนกันแต่ว่า
<chuckles> เอ้ยเออ <chuckles>
มันไม่ใช่ภาษากลางหรือเปล่านี่
เออ
ก็เป็นการแบบช่วยกันเข็นรถไปนะคะให้ถึงที่หมายนะพี่โกโอ้โห
น่ารักนะโอ้ยชื่นใจแทนอืม
เออจริงๆก็เห็นหลายคลิปเหมือนกันแบบเนี้ยไม่ใช่แค่คุณตำรวจหรอกแบบคนที่ไม่รู้จักกันบางทีขี่มอเตอร์ไซค์มาอ้าวน้องรถเป็นอะไรอะไรอย่างงี้พอรถ่แบบน้ำมันหมดพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันถีบไป
อืม ใช เออ มีคลิปหนึ่งที่เห็นล่าสุดที่เหมือนเป็นรถเมล์แล้วแบบรถเมล์พังเออแล้วก็คนแบบว่า
อา ช่วยกันเข็นเนาะ
จากแบบ คนทั้งในที่เป็นผู้โดยสารบนรถเมล์อยู่แล้วแล้วก็คนที่เป็นแบบขับรถมาข้างนอกเงี้ย
เออ จ้ะ
ช่วยกัน
เข็นจะ
เข็น
รู้นะคะคุณผู้ชมกำลังจะพูดว่ารุน
<laughs> เออใช่เข้าข้างทางอะไรอย่างงี้ <laughs> อะ
ติดไงติด
ใช่เป็นภาษาถิ่นนะ <chuckles>
ก็เป็นความน่ารักของคุณตำรวจนะคะเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนาะช่วยประชาชน
อืมช่วยประชาชนค่ะ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวเป็นคลิปที่เหมาะกับดิฉันมากพี่โกะ
ของกินรู้เลยเพราะว่าคุณณัฐอรนี่คือของกิน่จ้า
แน่นอน ละอานไปคือกลืนน้ำลายเอื้อกๆแล้วอะไปดูเค้กที่น่ากินกันบ้างดีกว่าค่ะคลิปขึ้นมาเลยค่ะ
<laughs>
นี่เป็นร้านชื่อว่าร้านบูน Slow Coffee and Bar นะคะที่จังหวัดตรังค่ะพี่โกะเขาทำเค้กทุเรียนชีสพาย
อืม โอ้โฮ
ใช้เนื้อทุเรียนเนี่ยเป็นเนื้อหมอนทองล้วนๆพี่โกะโอ้โห
อืม
ดูวิธีการทำเขาคือน่ากินมากเขาบอกว่าใช้เนื้อทุเรียนเนี่ยผสมลงในครีมชีส
อืม
ในอัตราส่วนที่มันเข้มข้นก่อนที่แบบเนี่ยจะลงตีให้เข้ากัน
โอ้โฮจากภาพก็คือแบบ เข้มข้นมากๆเออ
เคยปกติเราเคยกินแต่พวกแบบชีสพายที่เป็นบลูเบอร์รี่ชีสพายอะไรแบบนี้ใช่ไหมนี่คือเค้กทุเรียนหมอนทองชีสพายค่ะทุกคนเขาบอกว่า
อืม
เค้กอันนี้นะคะทำเนี่ย1ปอนด์1ปอนด์ขายได้ปอนด์ละ 1,200 บาทพี่โกะ
โอ้ก็คือ
เพราะว่าอะไรทุเรียนหมอนทองไง
ขึ้นมาเป็นแบบ 2-3เท่าจากเค้กปกติเลยนะทุเรียนด้วยแหละราคาสูงแต่ว่าคิดว่าน่าจะอร่อยเออ
ถูก ใช่ทุเรียนด้วยแหละ อร่อยแต่ไม่ใช่ว่าจะหากินได้กันแบบตลอดทั้งปีไม่ใช่นะคะทุกคน
เออ อืมเฉพาะหน้านี้
เขา กินได้เฉพาะหน้าทุเรียนเท่านั้นหรือว่าช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยแหละเนาะมันก็ใกล้จะหมดหน้าทุเรียนแล้วไม่ใช่ตกแต่งแบบ
อืม อืม
ธรรมดานะสวยนะคุ้ณพี่
โอ ใช่ก็เป็นแบบว่า
ดูน่ากินมากเลยอะ
น่ากินน่ากินจริงๆแล้วแบบว่าเขามีท็อปปิ้งเป็น นอกจากอยู่ในครีมชีสแล้วอะก็ยังมา
โอ้โหยังอยู่ข้างนอก
ข้างบนอีกกินอีก
แล้วชิ้นใหญ่เบิ่มมากค่ะทุกคนโหน่าจะฟิน
โอ้โฮ ราคาที่เขาขายเนี่ยก็คือ 125 บาท
ใช่ต่อชิ้นต่อชิ้นถือว่าไม่แพง
ชิ้นหนึ่ง คุ้ม ใช่คุ้ม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆที่คาเฟอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ราคานี้ซึ่งบางที่เนี่ย125บาทไม่ใช่ทุเรียนนะคะอันนี้คือได้ทุเรียนนะ
อืม อืม เออๆเป็นอย่างอื่นอันเนี้ย 120
ถูกนอกจากนี้นี่พี่โกะดูในนี้เลย
อุ๊ยอันนี้อะไรอะเหมือนลอดช่องอะ
เค้กลอดช่องถูกต้องค่ะเค้กลอดช่องค่ะคุณพี่ค่ะเขายังมีเค้กลอดช่องที่เป็นแบบชิฟฟ่อนด้วยนะเขาบอกว่ารสชาติการกินเนี่ยจะเหมือนลอดช่องน้ำกะทิสดเลยใช้น้ำตาลโตนดเนาะให้ความหวานแทนน้ำตาลทรายมันก็จะแบบหวานหอมอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ อืม เออ แต่มาทำเป็นในรูปแบบของเค้ก
ถูก
ก็น่าลองอีกอย่างหนึ่งนะ
ใช่
ไม่ค่อยมีร้านไหนเขาทำนะพูดถึงอะ
จริง แต่เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ
อื ม
พวกเค้กทุเรียนชีสพายอย่างเงี้ยเค้กลอดช่องเนี่ย
อืม
ทำมากว่า3ปีแล้วพี่โกะ
อืม
แล้วขายเนี่ยขายหมดตลอดได้วันหนึ่งเนี่ย4,000ถึง6,000บาทรายได้เขาอะ
โอ
เออ้
เยอะ
คือถ้าจะทำเฉยๆเนี่ยแน่นอนแหละถ้าทำแล้วแบบไม่อร่อยไม่มีคุณภาพเงี้ยคนก็คงไม่ซื้อเนาะ
อืม
อันเนี้ยคืออร่อยและมีคุณภาพเขาถึงขายได้ถึงขนาดนี้นะคุณผู้ชม
อืม ใช่ อย่างเฉพาะทุเรียนเนี่ยคือติดต่อกันมาเป็น3ปีแล้ว
ถูก
ทำทุกปี คิดว่าปีที่4ปีที่5ก็ยังทำอยู่เพราะว่าคน
อืม เออ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบว่าถามหาตลอดแล้วหมดด้วยนะทุกวันหมด
ใช่ หมดหมดทุกวัน
ทำสดทำใหม่เลย
ยิ่งแบบสายทุเรียน lover เนาะชอบแน่นอนเขาบอกว่าร้านนี้นะคะไม่มีวันหยุดนะเปิดทุกวัน
อืม ใช่ เออ
ใครที่อยู่ที่ตรังก็ไปกันได้นะคะไปลองชิมลองทานแล้วก็อาจจะ
ไปกันได้
inbox มาบอกเราหรือว่าคอมเมนต์มาบอกเราว่าใครเคยทานร้านนี้แล้วบ้างเนาะอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงเพราะว่าเราคงไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าทำงานทุกวัน
<chuckles>
<giggles>
อุ๊ย
ดูน่าสงสารว่าเป็นคนรักงาน
หรือว่าเราเป็นคนรักงานนะ
เออนะ
เอ๊ะหรือเราจะไปกันเลยอ๋อไม่ใช่ <chuckles>
วาย <chuckles> ได้ไหมล่ะเออ
อืม
อ่ะต่อไปพี่โกะ
ต่อมา ก็ยังเป็นเรื่องของทุเรียนอยู่เออ
ถูกค่ะชอบกินทุเรียนหรือเปล่าถามก่อน
ชอบ ชอบมากอืมเนาะเนาะเนาะ
เออ นี่ชอบมากเราเพิ่งกินไปแบบประมาณเมื่อวานซืนอะไรแบบเนี้ย
ที่ว่าไปเมืองจันทร์ได้ไปชิมด้วยไหมวันนั้นที่ไปถ่ายรายการ
ไปเมืองจันทร์ไปถ่ายรายการที่ไม่เกี่ยวกับทุเรียนแต่ว่าทุเรียนเนี่ยซื้อส่วนตัวค่ะ
<laughs> อ๋อเออเออเออู
ซื้อเป็นล กๆเพราะว่าชอบมากเลยแล้วก็แบบโอ้โฮ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะจันทบุรีมันถิ่นของ
อืม
ทุเรียนอะเนาะ
โอ้ยช่วงนี้แบบเนาะ
อืม
แถบนู้นน่ะคือแบบจองกันเลย <chuckles> ของกินอีกแล้วค่ะคุณดูดิทุกคน <chuckles>
เนี่ยเลียเลียปากแล้ว <chuckles> อยากกินเออ ทำไมทุเรียนมีอะไรคะพี่โกะ
นี่ก็คือแบบหลายคนชอบนะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็แบบ ไม่ชอบ
อาใช่บางคนไม่ชอบกลิ่นทุเรียน
แต่ก็มีบางคนที่แบบ ลองกินแล้วแบบ เอออุ๊ยชอบแต่บางคนก็ลองกินแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แนวไม่ใช่ทางจริงๆอะไรเงี้ยอา
อา เออ ทำไมอะอันนี้คือเขาลองเหรอ
บางคนก็กินแล้วเป็นครั้งสุดท้ายพอเออๆๆๆเออแต่ก็มีคนที่ไม่ชอบใช่เอาไปดูน้องคนนี้กันนะคะ
<chuckles> เหรอครั้งเดียวเลิก เอออะไปดูคลิปกันค่ะ นี่เจ้าตัวเล็ก
ครั้งแรก อุ๊
<chuckles> <laughs> โถลูก
โอ้ อ่าๆ อุ๊ยแต่น้องเขาสู้นะ
เออ พยายาม
กลืนจนหมดกินจนหมดคำเลยอะ
คำแรก
เอาคำแรกเป็นไงคะเออ
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
อุ้ย <chuckles> เกือบจะออกมาแล้วแต่ยังไม่ออกมา
เออ นึกถึงเนี่ย
โอ๊ย
นึกถึงหน้าแบบเด็กเด็กๆอ่ะเวลาที่แบบเคยได้กินอะไรครั้งแรกอ่ะจะแบบเนี้ยแหละ
เออ
มะนาวก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่น้องเขาน่ารักนะยอมแบบ
อืม
ยอมเปิดใจกินครั้งแรกเนาะแต่ก็ว่าเออไม่กินแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ เขายังมีความพยายามแบบกลัวแบบแม่เสียใจหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
<chuckles> ใช่ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นแบบทุเรียน lover ไงแบบชอบทุเรียนอย่างเงี้ย
อ่าโอ้โห
อาจจะแบบว่า เหมือนคุณแม่อาจจะแบบต้องกินให้หมดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออ
ต้องเข้าวงการนะลูกเออ
อืมก็เป็นทุเรียนครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้าย <laughs>
อืม <laughs> ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดสินเพราะว่าตอนเล็กๆอาจจะไม่ชอบใช่ไหมทุกคนโตขึ้นมา
โอ้ยน่าเอ็นดูจังอ่ะ เออโตอาจจะชอบนะ
เออเหมือนเนี่ยแบบตอนเล็กๆคือไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไรนะพวกมะระอะไรเงี้ยสตอโตขึ้นมาอ้าวอยู่ดีๆกินเฉยเลย <laughs> เออ
อืม เออ ชอบชอบเลยใช่ไหมนี่ก็มีคอมเมนต์มาด้วยนะเขาบอกว่าเนี่ย หลังจากมีโพสต์คลิปออกไปแล้วคืออย่าหัดให้ลูกกินทุเรียนเลย
อืม อ่า
ถ้าชอบจะเป็นยังไง
ลำบากคุณแม่ค่ะ
ลำบาก <laughs> เพราะว่าราคา
ลำบาก ถูกต้องซื้อไปอีก
สูงเออราคาแพงอะ
อืม
แล้วก็ไม่ขายด้วยนะไปสุดจริง
ถูก นี่คนนี้บอกว่าแบบนี้ตัดกำลังไปได้อีกหนึ่งอันนี้เรื่องจริง
ๆเออ <laughs> คุณพ่อ
<laughs> เวลาเวลาทุเรียน
คุณแม่อาจจะดีใจอยู่ก็ได้นะ
เออเวลาซื้อทุเรียนมาเราก็แบบหุยอยากเก็บไว้กินคนเดียวอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ต้องแย่งกันกินนะโอ้ก็เป็นภาพความน่ารักน่ารักของน้องนะคะถึงแม้ว่าน้องจะมีความทรมานในการกินก็ตามแต่นะเอออ่ะก็ขอบคุณนะคะคลิปเจ้าของคลิปทั้ง3คลิปด้วยที่นำมาฝาก
อืม ค่ะ อืม <laughs> อืม ขอบคุณคลิปด้วย โอ้โห แล้วคลิปนี้เป็นไวรัลด้วยนะดูดิ13
เออ
ล้านวิว
โอ้โห
น้องที่กินทุเรียนโอ้
คุ้มแล้วลูกกับการที่หนูลองชิมทุเรียนแล้วได้
เออ
13 ล้านวิวคุ้มแล้ว <laughs> เอออ่ะก็เป็นภาพความน่ารักวันนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันทั้ง
เออ อืม
3 คลิปเลยนะคะพี่โกะ
ใช
นอกจากนี้ใครที่มีคลิปอย่าลืม
่ ส่งมานะ
ถูก
เดี๋ยวเราจะมีแอดมินดูอยู่
นี่เข้าไปดูใน inbox นี่ยังไม่มีคลิปของคุณนพรุตนะ
<laughs> ยังไม่ <laughs> อ๋อยังนะยังไม่ส่งมาอีก
<laughs> ยั งไม่ส่งมา เออ ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะใน inbox เพจ NBT Connext นะคะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
อืม
Thailand Connect ตั้งแต่ต้นรายการจนถึงขณะนี้เลยนะคะ
ครับ ใช่
พวกเราก็ลากันไปก่อนนะคะ
ใช่เดี๋ยวสิ เราต้องบอกเขาก่อน
ต้องบอกให้ติดตามก่อน
ถูกต้อง
พรุ่งนี้ยังมาพบกันอยู่นะคะวัน่จันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ใช ค่ะ เวลา 4 โมงเป็นต้นไปนะคะ
เวลา
เจอกับเราทั้ง 3 ช่วง ไม่บอกว่ากี่ค่น
ใช
เพราะว่าไม่ได้เป๊ะตลอด
อา
เจอกับเราทั้ง 3 ช่วงได้ใหม่นะคะ ในรายการ Thailand Connect
Thailand Connect ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ บ๊ายบายค่ะ